เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปนี้มาค่ะ เป็นกกนมีซิปมีกระเป๋าในตัวสามารถซ่อนของได้อย่างแนบเนียน ดูจากคลิปเนี่ยก็อยากรู้จังเลยนะคะ ว่าของจริงเนี่ยจะดีเหมือนต้นคลิปหรือเปล่า เดี๋ยวทิวลิปจะสอยจาก Shopee มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ การจัดส่งเนี่ยรวดเร็วทันใจมากๆเลยค่ะทิวลิปสอยมาทั้งหมด 3 ชิ้นชิ้นหนึ่งเนี่ยค่าตัวแบงค์เขียว 3 ใบนี่ค่ะ ก็สอยมาทั้งหมด 3 สีนะคะ เอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูค่ะ ก็จะมีซิปในตัวเหมือนต้นคลิปเลยอ่ะเดี๋ยวทิวลิปจะใส่ให้ดูค่ะ อันนี้ทิวลิปสอยมาเป็นไซส์ M นะคะ ส่วนตัวทิวลิปมองว่าผ้าหนาดีนะคะ ทุกคน และน้องเขาก็จะมีซิปแบบต้นคลิปนั่นแหละค่ะรูดรูลึกอยู่นะเนี่ยซ่อนนุ่นซ่อนนี่ได้ไว้ที่ที่เราแบบว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายนะคะ นี่ก็จะเป็นสีดำค่ะ ต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะคะทิวลิปเช็คให้แล้วค่ะ ทั้ง 3 สี 3 ชิ้นเนี่ยซิปรูดปืดรูดปืดค่ะไม่มีขัดข้องส่วนตัวรู้สึกว่าผ้าหนานะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ลองซักดูแต่ไอ้ขอบนะมีที่แบบว่ากันกกนกัดด้วยนะพิกัดลิงก์ bio หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ และใครสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะ ฝากกดใจให้ทิวลิปด้วยนะ